สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ One Free Day คลิปนี้เราจะพาไปเที่ยวคาเฟ่แนวสายเขียว รับรองได้เลยว่าใครที่ชอบคาเฟ่ที่ได้บรรยากาศแบบธรรมชาติเต็มๆเนี่ยจะต้องชอบแน่ๆ แถมที่นี่เนี่ยยังอยู่ในกรุงเทพอีกด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Natura Cafe ซึ่งอยู่แถวๆพระรามสองนั่นเอง ใครที่ขับรถมาเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีที่จอดรถรองรับสำหรับนักท่องเที่ยวด้วย เดี๋ยวตามเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะได้บรรยากาศของธรรมชาติมากแค่ไหนกันนะครับ หลังจากที่เราจอดรถแล้วเนี่ยก็ต้องเดินเข้าไปข้างในอีกนิดนึง บรรยากาศดีจริงๆนะครับ แค่ช่วงระหว่างทางเข้าร้านเนี่ยเราก็ได้สัมผัสถึงความเขียวขจีของธรรมชาติแล้ว ต้นไม้เต็มสองข้างทางเลยนะครับ เหมือนกับว่าเรากำลังเดินเข้าไปในสวนมากกว่าจะไปคาเฟ่ซะอีก ในที่สุดก็เดินมาถึงตรงบริเวณของตัวร้านแล้ว โซนแรกที่จะเจอเนี่ยก็จะเป็นโซนของร้านอาหาร ยังไม่ใช่คาเฟ่นะครับ ถ้าจะไปคาเฟ่เนี่ยต้องเดินเข้าไปข้างในอีก แต่ถ้าใครหิวเนี่ยก็สามารถแวะกินอาหารที่นี่ได้เลย เมนูอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแนวๆอาหารไทยนะครับ ก็สามารถนั่งได้สองชั้นนะครับ ก็เลือกได้เลยว่าจะนั่งชั้นไหน ถัดจากร้านอาหารโซนต่อมาก็จะเริ่มเข้าสู่โซนของคาเฟ่แล้ว เข้ามาก็จะเจอกับซุ้มขนมไทยเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็มีตัวอาคารที่มีที่นั่งไว้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาดื่มกินกาแฟหรือกินของกินเล่น และตรงนี้ก็สามารถสั่งอาหารมากินได้ด้วยเหมือนกัน บรรยากาศคือดีมากๆนะครับ รู้สึกว่าได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ มีต้นไม้สูงใหญ่รายล้อมตามทางเดิน บรรยากาศดูร่มรื่นมากๆนะครับ เดี๋ยวเราลองไปชมบรรยากาศเลยว่าจะมีธรรมชาติให้เราได้ชมกันมากแค่ไหน โซนแรกตรงนี้ก็จะมีชื่อว่าโซนภูมิใจการ์เด้นก็จะเป็นคาเฟ่ที่มีที่นั่งอยู่ในสวนเลยนะครับ ตรงโซน outdoor ตรงนี้เนี่ยคือได้บรรยากาศของธรรมชาติมากๆ เพราะว่าที่นั่งเนี่ยอยู่ใต้ร่มเงาของธรรมชาติต้นไม้ใหญ่ และก็ยังมีส่วนที่เป็นตัวอาคารด้วยนะครับ จุดเด่นของตัวอาคารนี้เนี่ยก็จะมีที่นั่งที่อยู่เป็นริมระเบียงนะครับ ที่ยื่นออกมาทำให้เราได้เห็นบรรยากาศของธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ยังไม่จบแค่นี้นะครับ ยังมีอีกคาเฟ่หนึ่งที่อยู่ด้านใน สามารถเดินตามทางเข้าไปข้างในได้เลย และระหว่างทางเดินเข้าไปเรายังสามารถถ่ายรูปสวยๆกับต้นไม้ที่อยู่เรียงรายตามสองข้างทางได้เลย เพราะว่าจะมีบางมุมเนี่ยที่ทางร้านเขาตั้งใจจัดต้นไม้ให้สวยงาม เพื่อที่จะให้ลูกค้าของเขาได้ถ่ายรูปเล่นกัน ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะครับ คาเฟ่ที่อยู่ด้านในสุดของร้าน จุดนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ที่จะเน้นพวกเครื่องดื่มและของหวานมีที่นั่งหลากหลายมุมให้เลือกเยอะมากๆเลย เพราะว่าโซนตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นที่นั่งแบบ outdoor เราชอบโซนนี้มากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่โปร่งโล่งสบาย อากาศถ่ายเทสะดวกดี แถมยังไม่ร้อนเพราะว่าเราได้รับร่มเงาจากต้นไม้ที่อยู่รอบๆบริเวณนี้ แถมยังมีมุมดีๆที่เราสามารถนั่งรับลมชมวิวติดคลองบางขุนเทียนอีกด้วย ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะถูกใจคนที่ชอบคาเฟ่สายเขียว ส่วนคลิปหน้าเนี่ยเราจะพาเที่ยวที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง One Free Day ใน YouTube ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะอ่านรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ สามารถหาอ่านได้ที่ Facebook One Free Day เพจท่องเที่ยว และหากใครที่ต้องการจะดูมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ ก็เข้าไปดูได้ใน ไอ จี เต้ underscore ธนิต